นี่ฮาวสวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเหล่าชื่อมะปางกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเหล่าชื่อมีคำศัพท์เรื่องใหม่มาบอกเด็กๆค่ะ เป็นคำศัพท์เกี่ยวกับเรื่องวันลอยกระทงค่ะ คำศัพท์บทนี้นะคะก็ไม่ยากเลยนะคะ ออกเสียงตามได้ง่าย ๆค่ะ คำศัพท์นะคะคำว่าลอยวันลอยกระทง หรือเทศกาลลอยกระทงนะคะ เราจะพูดเป็นภาษาจีนว่า水灯节水灯节水灯节เทศกาลลอยกระทงค่ะ ถ้าเด็กๆอยากรู้แล้วนะคะ ว่าเทศกาลลอยกระทงเนี่ยมีคำศัพท์ว่าบ้างนะคะ เราไปดูคำศัพท์คำแรกกันดีกว่าค่ะ คำศัพท์คำแรกนะคะ นั่นก็คือคำว่า水灯水灯水灯กระทงค่ะ คำศัพท์คำต่อไปนะคะ นั่นก็คือกระทงดอกบัวค่ะ กระทงดอกบัวนะคะ พูดเป็นภาษาจีนว่า 莲花灯莲花灯莲花灯กระทงดอกบัวค่ะ คำศัพท์คำต่อไปนะคะ นั่นก็คือกระทงขนมปังค่ะ กระทงขนมปังนะคะ เราจะพูดเป็นภาษาจีนว่า 面包水灯面包水灯面包水灯กระทงขนมปังค่ะ คำศัพท์คำต่อไปนะคะ นั่นก็คือ โคมลอยค่ะ โคมลอยในภาษาจีนนะคะ ออกเสียงว่า เทียนเติง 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 โคมลอยค่ะ คำศัพท์คำต่อไปนะคะ นั่นก็คือ ต้นกล้วยค่ะ ต้นกล้วยนะคะ พูดเป็นภาษาจีนว่า 芭蕉树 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 ต้นกล้วยค่ะ คำศัพท์คำต่อไปนะคะ นั่นก็คือใบกล้วยหรือว่าใบตองนั่นเองค่ะ พูดเป็นภาษาจีนนะคะ พูดว่า 芭蕉叶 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 ใบกล้วยหรือใบตองค่ะ คำศัพท์คำต่อไปนะคะ นั่นก็คือธูปนั่นเอง ธูปในภาษาจีนนะคะ ออกเสียงว่าเชียง เชียง เชียง ธูปค่ะ คำศัพท์คำต่อไปนะคะ นั่นก็คือเทียนค่ะ เทียนนะคะ ในภาษาจีนออกเสียงว่า 蜡烛 ล่าจู ล่าจู เทียนค่ะ คำศัพท์คำต่อไปนะคะ นั่นก็คือ ดอกไม้สดค่ะ ดอกไม้สดนะคะ ในภาษาจีนเราจะพูดว่า 鲜花鲜花鲜花 ดอกไม้สดค่ะ แล้ววันนี้นะคะเหล่าชื่อก็มีให้เด็กๆนะคะ หุยตาเว่นถีนะคะ หรือว่าตอบคำถามด้วยค่ะ คำถามนะคะก็จะมาจากคำศัพท์ทั้ง เก้า คำนะคะ ที่เราชื่อสอนเด็กๆออกเสียงไปนะคะ มาดูซิว่าเด็กๆจะทำคำถามของเราชื่อจะตอบคำถามของเราชื่อถูกต้องกี่ข้อค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เราไปเริ่มตอบคำถามกันดีกว่าค่ะ คำถามข้อที่หนึ่งนะคะ นั่นก็คือภาพที่เด็กๆเห็นนะคะ เทศกาลลอยกระทง เราจะพูดเป็นภาษาจีนยังไงค่ะ ตี้อี ข้อแรกนะคะ พูดว่า水灯节水灯节水灯节หรือตี้เออข้อสองนะคะ เทียนเติง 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 ตอบเลยค่ะ เฉลย คำตอบที่ถูกคือตี้อีข้อหนึ่งค่ะ 水灯节水灯节水灯节เทศกาลลอยกระทงค่ะ คำถามข้อต่อไปนะคะ นั่นก็คือภาพที่เด็กๆเห็นนะคะ มันคือธูปใช่ไหมคะ แล้วธูปภาษาจีนนะคะ พูดยังไง ตี้อี เหรียญฮวาเติง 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 หรือตี้เออ เชียง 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 ถ้าเด็กๆรู้แล้วตอบเลยค่ะ เฉลยนะคะ ตอบข้อที่สองค่ะ ตี้เออเชียง เชียง เชียง ถูกค่ะ คำถามข้อต่อไปนะคะ นั่นก็คือ ภาพที่เด็กเห็นมันคืออะไรเอ่ย มันคือโคมลอย โคมลอยพูดเป็นภาษาจีนว่าอย่างไรนะ ตี้อี ล่าจู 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 หรือตี้เออเทียนเติง เทียนเติง เทียนเติง ถ้าเด็กๆรู้แล้วนะคะ ตอบคำถามเลยค่ะ เฉลยนะคะ คำตอบที่ถูกก็คือตี้เออค่ะ เทียนเติง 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 โคมลอยค่ะ คำถามข้อต่อไปนะคะ นั่นก็คือ เทียน เทียนในภาษาจีนนะคะ พูดออกเสียงยังไงเอ่ย ตี้อี ล่าจู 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 หรือตี้เออนะคะ เทียนเติง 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 ตอบคำถามเลยค่ะ เฉลยนะคะ เทียนนะคะในภาษาจีนเราจะพูดว่า ล่าจู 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 ตี้อีนั่นเองค่ะ คำถามข้อต่อไปนะคะ ภาพที่เด็กๆเห็นนั่นก็คือ กระทงดอกบัวค่ะ กระทงที่ทำมาจากดอกบัวนะคะ เราจะพูดเป็นภาษาจีนว่ายังไงเอ่ย ตี้อีนะคะ พูดว่า 面包水灯面包水灯面包水灯 หรือ ตี้เออพูดว่า 莲花灯莲花灯莲花灯 ถ้าเด็กๆรู้แล้วตอบคำถามเลยค่ะ เฉลยนะคะ กระทงดอกบัว เราจะพูดว่า เหรียญฮวาเติง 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 ตีเออค่ะ คำถามข้อต่อไปนะคะ นั่นก็คือ กระทงขนมปังเราจะพูดเป็นภาษาจีนยังไงคะ ตีอีนะคะ พูดว่า เมี่ยนเปาฉุยเติง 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 หรือ ตีเออ เหรียญฮวาเติง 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 ถ้าเด็กๆรู้แล้วตอบเลยค่ะ เฉลยนะคะ กระทงขนมปังเราจะพูดว่า เมี่ยนเปาฉุยเติง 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 กระทงขนมปังตี้อีค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ คำศัพท์บทนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆนะคะ อย่าลืมกลับไปทบทวนคำศัพท์เก่าๆนะคะ ที่เหล่าชื่อเคยสอนด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามเหล่าชื่อในอาทิตย์หน้านะคะ ว่าเหล่าชื่อจะมีคำศัพท์เรื่องอะไรนะคะ มาบอกเด็กๆอีกนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ วันนี้เราชื่อไปก่อนนะ บ๊ายบาย เจ๊เจีย